สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mum Village ในวันนี้นะคะ ถ้าใครมาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แพรด้วยนะคะ คอมเมนต์เอาไว้ด้วยเนาะว่าใครเข้ามากันแล้วแพรจะได้ทักทายเพื่อนๆก่อนเลย ให้ฟังเพลงกันไปก่อนนะคะ รอเพื่อนๆสัก 2-3 นาทีเนาะ วันนี้เนี่ยเป็นหัวข้อไลฟ์ที่บอกว่า บอกรักลูกอย่างไรให้ลูกประทับใจ ไหนใครอยากให้ลูกประทับใจบ้าง ยกมือ เราบอกรักทั้งทีเนาะ เราก็อยากจะแบบ ให้ลูกแบบปลื้มปริ่มไปในหัวใจไปในหัวอกตราตรึงเลย นั่นแหละ แล้วมันมีวิธียังไงล่ะ เราบอกแค่แบบบอกเราแค่พูดอย่างเงี้ย ลูกจะประทับใจไหม ไหนใครเคยบอกรักแล้วรู้สึกว่า ทำไมลูกรู้สึกเฉยๆจังเลย ทำไมเขาแบบยังบอกว่า แม่ไม่รักหนูเลย หรือแบบลูกยังไม่รู้สึกว่า แม่รักทั้งๆที่แม่เนี่ย โคตรรักเองเลย รักแบบรักสุดหัวใจ รักไม่รู้จะรักยังไงแล้วเธออย่างนี้ แต่ลูกก็ยังรู้สึกว่าแม่ไม่รักอยู่ดี มันเป็นเพราะอะไร ใครมีปัญหานี้ มานั่งรอเลย มานั่งรอได้เลย แพรจะแชร์ให้ฟังนะคะ ใครมากันแล้วนะคะ คอมเมนต์ทักทายให้ด้วยนะคะ และถ้ากดแชร์เนี่ย ขอให้ลูก ร่ำร่ำรวยรวยเจริญยิ่งขึ้นไป <laughs> ขอให้ลูกเชื่อฟังคือที่สุดแล้วใช่ไหมที่แม่ต้องการ แบบ เดี๋ยวรอเพื่อนๆกัน ทำไมถึง วันนี้มาในหัวข้อนี้ เพราะแพรรู้สึกว่า วันนั้นน่ะได้นั่งคุยกับณดา แล้วก็ เราก็ได้คุยกันว่าแบบ ลูกรู้สึกยังไง รู้สึกว่าแม่เนี่ยรักลูกไหม หนูรู้ไหมว่าแม่รัก อะไรเงี้ย ก็เลยแบบเป็นที่มาว่าเอามาแชร์กันว่าเผื่อแบบแม่ๆจะ เอาเทคนิคนี้ไปใช้กับลูกได้ และก็อย่าลืมว่าเราเองที่เป็นแม่เนี่ย เราก็ต้องการความรักจากลูกเหมือนกัน บางคนรู้สึก โอ๊ย ทำไมลูกไม่รักเราเลย เราทำให้ตั้งนู้นตั้งหลายอย่าง ทำไมลูกรักแต่พ่อ ทำไมลูกไม่รักเราเลย มันจริงหรือเปล่า แล้วมันเป็นเพราะว่าอะไร นั่นแหละค่ะ เพลงก็น่าโยกหัวมาก ส่องกระจก โอเค ปิดเพลงแล้วมาฟังกันชัดๆนะคะวันนี้มาในหัวข้อ บอกรักลูกอย่างไรให้ลูกประทับใจ ไหนใครอยากบอกรักลูกแล้วให้ลูกประทับใจแบบนี้บ้าง ยกมือ เราก็เป็นคนหนึ่งนะแพรเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่แบบทำอะไรไปแล้วก็อยากให้ คนตรงหน้าเนี่ยรู้สึกประทับใจเนาะรู้สึกชอบรู้สึกแบบ มันถูกเส้นมันเข้าเส้นน่ะแล้วมันจะทำยังไงอ่ะโดยเฉพาะลูกเนี่ยลูกเป็นคนที่เราแบบ แคร์มากรักมากห่วงมากดังนั้นเราก็อยากให้ลูกเนี่ยรับรู้ว่าแม่เนี่ยรักลูกสุดหัวใจเลยนะ แล้วมันต้องทำยังไงคะมันมีเทคนิคยังไงมันมีไหมหรือว่า มันก็แค่พูดออกไปพูดบอกรักไปเท่านั้นก็เพียงพอแล้ว ถ้ามันเพียงพอจริงๆเนี่ย มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาที่เกิดขึ้นมานะคะว่า ฉันไม่รู้สึกเลยว่าแม่รักฉันไม่รู้สึกเลยว่าสามีรัก ฉันไม่เคยรู้สึกได้รับความรักจากใครเลย มันมีนะ มันเป็นเพราะว่าอะไรล่ะที่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นหรือบางครั้งที่เรารู้สึกแบบนั้นน่ะมันเป็นเพราะอะไร ใครเข้ามาแล้วหรือใครมาดูย้อนหลังนะคะคอมเมนต์ได้เลยว่าเราเคยเป็นอย่างนั้นนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำยังไงเราไม่รู้มันเพราะอะไรอยู่ๆเราก็รู้สึกแบบนั้นขึ้นมา แล้วถ้ายิ่งอยากรู้ว่าทำยังไงนะคะมันมีเทคนิคยังไงต้องฟังตอนนี้เลยค่ะ จะบอกให้ แต่เทคนิคเหล่านี้ที่แพรนำมาแชร์เนี่ย ไม่ได้เป็น ทฤษฎีทั้งหมดนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นทฤษฎีทั้งหมดเนี่ยจะต้องเรียนกันเป็นวันๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีรายละเอียดเนี่ยหลายอย่างมากซึ่งประโยชน์ของเทคนิคอันนี้จริงๆแล้วสามารถใช้ได้ กับทุกๆคน ที่เราคุยด้วยเลยสามารถใช้กับ การขายสามารถใช้กับการ ทำงานในชีวิตประจำวันแล้วก็สามารถใช้ ในทุกๆโอกาสเลยค่ะมันแบบประโยชน์มันเยอะมากๆถ้าเกิดทุกคนรู้เทคนิคอันนี้นะ แต่วันนี้เราจะมาพูดกันในเคสของแม่ลูกแล้วก็การบอกรัก แค่นั้นนะคะ แค่นี้เนี่ยก็เด็ดมากๆแล้วแม่ๆหลายคนก็อยากจะ รู้ใช่ไหมคะว่า เทคนิคเนี้ยมันมีความลับอะไร แม่ๆเข้ามากัน หรือใครมาดูย้อนหลังนะคะก็ยินดีมากๆเลยค่ะ โอเค เราไม่รอช้าไปกันที่ เทคนิค ที่จะบอกรักลูกให้ลูกประทับใจนะคะนั่นก็คือ ข้อแรก เราต้องสังเกตให้เป็นนะคะว่าลูกของเราเนี่ย ใช้ประสาทสัมผัสด้านไหนเป็นหลัก อะไรคือประสาทสัมผัสคะแม่แพรไม่เคยรู้มาก่อนเลย บอกคร่าวๆให้ได้ คุณลูกมา
อะไรอะแม่
สวัสดีค่ะ
หนูกำลังเล่นซ่อนแอบกับพ่อ
เดี๋ยวแม่ เล่นซ่อนแอบกับพ่อโอเคแม่กำลังไลฟ์อยู่ ขอเวลาไลฟ์ก่อนได้ไหมคะโอเคเดี๋ยวเสร็จแล้วไปเจอในห้อง นอนแล้วนะโอเคขอบคุณค่ะ ยากมากปิดประตูให้แม่ด้วยนะ โอเค แล้วเราก็ มาต่อกันนะคะว่าประสาทสัมผัสที่เราที่แพรพูดถึงเนี่ยมีอะไรบ้างนั่นก็คือมีทางตา ตานี่แหละ เราก็มี <laughs> หนูค่ะหนูจะอยู่หรือหนูจะไปที่ห้องคะ
หนูจะไปที่ห้องตอนที่ว่าหาหนูเจอ
อ๋อโอเคงั้นตอนนี้จะอยู่ฟังแม่ด้วยใช่ไหมได้โอเคค่ะ แล้วก็มีตาใช่ไหมคะแล้วก็มีหูหูนี่ไงใช่หูก็คือการรับฟังหูประสาทสัมผัสหูเนี่ย ก็คือจะรับรู้ได้ด้วยเสียงด้วยคำพูดนี่เป็นหลักเลย บางคนมีบอกว่า ลูกฉันไม่มีหู มันเป็นเพราะอะไรใช่ไหม ถามว่าทุกคนมีหูไหมมีแต่ประสาทสัมผัสหลักเขาอาจจะไม่ใช่หูก็ได้ไงคะ ต่อไปประสาทสัมผัสที่3นะคะก็คือทางร่างกายทางร่างกายเนี่ยหมายความว่าการสัมผัสการอยู่ใกล้การกอดการนวลเนีย การที่ได้จับได้ต้องกันและกันหรือใช้เวลาอยู่ด้วยกันก็นับเป็นการใช้ประสาทสัมผัสทางร่างกายได้เช่นกัน เดี๋ยวเรามาทวนกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง 1. ตา 2. หู 3. ร่างกาย แล้วคราวนี้เนี่ยเราจะสังเกตยังไงล่ะว่าลูกเราเนี่ยใช้ประสาทสัมผัสทางไหน อันนี้จะบอกก่อนว่าจริงๆแล้วอ่ะมนุษย์ทุกคนนะคะมนุษย์ทุกคนจะมีประสาทสัมผัสจะใช้ประสาทสัมผัสเนี่ยทั้ง3ด้านเนี่ย ทุกคนใช้ประสาทสัมผัสทั้ง3ด้านเลยแต่การที่เราใช้ประสาทสัมผัสด้านใดด้านหนึ่งเด่นขึ้นมาเนี่ย ก็เลยจะทำให้การรับรู้ผ่านทางประสาทสัมผัสนั้นๆเนี่ย เขาเรียกว่าเร็วที่สุดแล้วก็เหมือนเป็นการใช้ประสาทสัมผัสอันนั้นเนี่ยเป็นหลัก ไม่ใช่ว่า ด้านอื่นไม่รับรู้นะคะรับรู้เหมือนกันแต่ว่า จะมีหนึ่งถึง อันนี้แหละที่โดดเด่นที่สุดแล้วอันอื่นเนี่ยก็รองลงไป ดังนั้นถ้าเกิดเราจะใช้เทคนิคอันเนี้ย บอกให้ตรงประสาทสัมผัสเลยให้ความรักให้ตรงประสาทสัมผัสเลยเขาจะรับรู้ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ทันทีทันใดเลยค่ะ อย่างเช่น สมมติไม่ใช่สมมติหรอกเรื่องจริงเลยน้องณดาเนี่ยค่ะ เขาใช้ประสาทสัมผัสหลักทางตา ก็คือแพรสังเกตตั้งแต่เขาเล็กๆที่ยังพูดไม่ได้เนาะเขา จะชอบยืนแบบมองอะไรนานมองแบบมองเหมือนเรียนรู้อะค่ะแล้วเสร็จแล้วเขาก็ทำตามได้เลยแล้วก็แบบโห ลูกเราชอบมองเนาะตอนนั้นยังไม่ได้เรียนเนาะตอนนั้นแพรยังไม่ได้เรียนว่าเทคนิคเนี้ย มันคืออะไร เราก็ดูลูกตั้งแต่เด็กๆว่าแบบเขาชอบ ยืนมองอะไรนานๆเวลามองสัตว์เขาก็ยืนมองยืนสังเกตแล้วพอเรามาคุยกันทีหลังเนี่ย เหมือนเวลาเขาเอามาเล่นน่ะเรารู้ได้เราสัมผัสเรารู้ได้เลยว่าเขาอะ จดจำรายละเอียดได้ดีมากแล้วก็แบบโห ลูกมันจำได้ยังไงขนาดนี้แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเกิด เราพูดหรือว่าเขาใช้หรือว่าเขาแบบไปได้ยินหรือใครพูดอะไรให้ฟังเนี่ยบางทีเนี่ยเขาเหมือนจะ ไม่รับรู้ในขณะนั้นๆไปเลยค่ะเพราะว่าเหมือนเขาอะใช้ตาในการเรียนรู้อยู่ดังนั้นหูเขาก็จะเป็นรองลงมา ประมาณนี้นะคะอันนี้คือลูกแพรเนาะแพรก็อยู่กับเขานานก็สังเกตได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะทางด้านร่างกายนะคะร่างกายเนี่ยเป็นเด็กที่จะเป็นคนที่ชอบนัวเนียชอบกอดรักชอบอยู่กับพ่อกับแม่ชอบนัวชอบให้อุ้มชอบกอดชอบซบ ชอบที่จะอยู่ใกล้ๆหรือต้องมีคนเนี่ยอยู่ใกล้เขาตลอดเวลาหรือแบบนั้นเสมอๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือแบบ ทางร่างกายจะเด่นมากหรือเวลาที่เขาเจอใครถ้าเขาอยากจะสนิทเขาอยากจะสื่อสารด้วยเขาจะเข้าไปใกล้เขาจะแบบอยากจะซบอยากจะ กอดอยากจะเข้าไปสัมผัสเนี้ยคือเราจะมองเห็นได้เลยว่าเด็กคนเนี้ย เขาอยากได้รับการสัมผัสมากๆเพราะว่าเขาอะรับรู้ความรักหรือรับรู้ การเชื่อมต่อการเรียนรู้เนี่ยผ่านทางร่างกายบวกกับการชอบลงมือทำ เด็กที่ ใช้ประสาทสัมผัสทางร่างกายเยอะเขาจะชอบลงมือทำเห็นปุ๊บเขาจะอยากลองทำเลยบางที คือแบบเดี๋ยวอย่าเพิ่งทำฟังก่อนไม่เขาจะเพราะมันไม่ใช่ประสาทสัมผัสเด่น ของเขาไงคะที่จะฟังก่อนเขาต้องการลงมือทำเขาถึงจะเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว เพราะเขาต้องการการสัมผัสของจริงๆเขาถึงจะรับรู้ได้ว่ามันเป็นยังไง กายเนี่ยก็ยังรวมทั้งลิ้นแล้วก็จมูกด้วยนะคะบางคนเนี่ยเก่งเด็กบางคนเก่งมากอย่างเพื่อนณดามีคนหนึ่งเก่งมากเรื่องการดมกลิ่น เด็กเขาจะชอบแบบแม่เขาบอกว่าเขาชอบ ดมกลิ่นทุกอย่างเลยแล้วเขาก็จดจำได้ดีแยกแยะได้แบบ ละเอียดยิบเลยว่าอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรแล้วโดยการจดจำด้วยกลิ่น ดูเหมือนน่าจะเป็นแบบ มาสเตอร์เชฟในอนาคตเลยเนาะแบบแยกกลิ่นได้เก่งอะไรเงี้ยแบบทำอาหารได้อร่อย หรือรับรสได้ละเอียดอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าประสาทสัมผัสต่างๆเนี้ย เรามีการเปลี่ยนแปลงไหมหรือมันจะเป็นแบบนี้ไปตลอดเลยอันนี้อยากจะบอกว่าในแต่ละคนแต่ละช่วงวัยมันสามารถเปลี่ยนแปลงประสาทสัมผัสหลักเนี่ยได้ตลอดนะคะไม่จำเป็นว่าเกิดมาแล้วใช้ตาเป็นหลักจะเปลี่ยนไปเป็นหูหรือร่างกายไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็ จะบอกว่าคนเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอแม้แต่ตัวเราเองเนี่ยแพรเนี่ยเมื่อก่อนประสาทสัมผัสหลัก ก็ยังเป็นร่างกายนะคะจนพอได้มาเรียนได้มาฝึกการใช้ สายตาเยอะๆนะคะกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นประสาทสัมผัสทางตาเนี่ยสูงมาก และรองลงมาก็คือร่างกายหรือแล้วก็เป็นหูนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็น พื้นฐานความรู้คร่าวๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องประสาทสัมผัสแล้วคราวนี้ล่ะ แล้วจะบอกรักยังไง คนส่วนมากนะคะก็มักจะชินกับประสาทสัมผัสตัวเองถ้าโชคดีมากที่แพรกับลูกตอนนี้มีประสาทสัมผัสทางตาเหมือนกันก็คือสูงเด่นเหมือนกันแล้วก็รองลงมาเป็นหูกับ ร่างกายดังนั้นเนี่ยจะบอกว่าทุกวันน่ะณดาเขาก็ประสาทสัมผัสหลักทางตาใช่ไหมดังนั้นการทำให้เห็น ให้อีกคนนึงเห็นไม่ว่าจะเป็นการยิ้มให้การพูดบอกรักแต่ต้องบอกรักต่อหน้าแบบให้เห็นหน้าด้วยนะ หรือการให้ของขวัญการให้รางวัลอันเนี้ย ไม่ว่าจะเห็นอะไรก็ตามที่เป็นการที่ ที่เราได้เห็นว่าเขาทำให้เขาบอกรักเขานู่นเขานี่เขานั่นเนี้ย นั่นแหละค่ะเราจะรับรู้ได้ดังนั้นนาดาเขาก็เลย ทำการ์ดอย่างนี้อันนี้ให้ดูนาดาเขาจะทำการ์ดให้แม่แบบเนี้ยอันนี้เป็นการระบายสี ข้างหลังอึ๊กอึ๊กอึ๊กน่ารักใช่ไหม นี่เขียนชื่อด้วยก็ว่าเขียนชื่อของเขานาดาแต่บอกว่าตัวเนี้ยคือแม่แม่ก็คือปล่อยผมแบบนี้เหมือนไหม เหมือนนะ <laughs> เหมือนสวยเหมือนรูปเลยหรือรูปสวยเหมือนเรา whatever นั่นแหละค่ะเขาทำการ์ดอย่างเงี้ยให้แม่ทุกวันเพราะเขา รู้สึกของเขาว่าถ้าเกิดเขาทำให้แม่เห็น เขาทำให้แม่เห็นแล้วก็ให้แม่เนี่ย นั่นคือการบอกรักของเขา แล้วก็โชคดีที่แพรก็ ใช้ประสาทสัมผัสหลักทางตาในการรับรู้เราก็เลยเห็นว่านาดาเนี่ยลูกเนี่ยให้เราลูกรักเรา ยังวาดรูปให้ ยังแบบระบายสีให้ทำให้เกือบจะทุกวันเลย เนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่า นะดีจังเลยลูกรักเราอย่างเงี้ย แต่นะคะถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยลูกก็ให้เรานะแบบเนี้ยแต่เราไม่รู้สึกเลยเราไม่รู้สึกว่าเขาแบบ ไม่เห็นจะรู้สึกเลยว่าลูกรักเราแปลว่าอะไร แปลว่าประสาทสัมผัสหลักของเราเนี่ยไม่ตรงกับลูก เพราะว่าเรามักจะใช้ประสาทสัมผัสที่เราถนัดถูกไหมลูกเขาก็ยังไม่ได้เรียนรู้นี่ว่าเราเนี่ย ชอบแบบไหน และเราก็อาจจะยังไม่ได้เรียนรู้ว่าลูกชอบแบบไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรารู้ประสาทสัมผัสหลักของ คนอื่นๆได้หรือรู้จักสังเกตได้ว่ามองปุ๊บแล้วรู้อย่างน้อยก็เดาออกว่าสองหลักอันแรกๆของเขาเนี่ยคืออะไรเราจะได้ทำ สิ่งที่เขาประทับใจเนี่ยให้ได้ในทันทีเลยนะคะ อย่างน้อยๆถ้าลูกยังไม่รู้เราสามารถสังเกตตัวเองได้ว่าเราเนี่ยชอบแบบไหนชอบการเห็นเขาทำให้ ชอบการเห็นมองของขวัญได้ของรางวัลหรืออะไรแบบนี้นะคะนั่นก็คือทางตาหรือเราชอบให้บอกรักชอบให้พูดหวานๆชอบให้ใช้คำ เพราะๆอย่างเงี้ยแปลว่าเราเนี่ย รับประสาทสัมผัสทางหูเป็นหลักหรือไม่ต้องพูดไม่ต้องให้ของไม่ต้องอะไรเลยอยู่ข้างๆคอยกอดจับมือสัมผัสแตะไหล่แตะตัวลูบหัวคือขอให้แตะตัวหรืออยู่ใกล้ๆใช้เวลาด้วยใกล้ๆไม่ต้องพูดกันอันเนี้ยก็ ก็แปลว่าเราใช้ประสาทหลักทางร่างกาย แต่ ก็ไม่ได้หมายความว่าทางหูกับตาไม่มีนะ มันก็มีรองลงไป ดังนั้นถ้าเราไม่แน่ใจ ให้ทุกประสาทสัมผัสไปเลย ทั้งกอด ทั้งหอม หมายถึงลูกนะ หรือสามีด้วยก็ได้ กอดหอม บอกรัก บอกพูดใช้คำดีๆ แล้วก็ทำต่อหน้ายิ้ม ไม่ใช่แบบอยู่ข้างบน แล้วก็ตะโกนลงมา แม่รักลูกนะ มันก็ไม่ได้ตาถูกไหมนั้นถ้าเด็กที่เป็นหูเขาก็จะแบบอ่ะโอเครับทราบละ ยิ้มละ แต่ถ้าแบบเขาใช้ตาเด่นล่ะ แม่อยู่ไหนมาแต่หู คือไม่รับรู้เหมือนเป็นเสียงแบบเสียงลมผ่านๆอ่ะ คราวนี้ อันนี้คือการบอกรักใช่ไหม ถ้าเกิดคุณแม่ได้ลองเชื่อมโยงไปในหลายๆอย่าง เช่นการ สั่งสอน หรือการฝึกวินัย อย่าลืมว่าลูกก็รับรู้คำสั่งของเราค่ะ ผ่านประสาทสัมผัสเหล่านี้เช่นกัน ลองนำไป ใช้กับการบอกรักก่อนได้ และถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่สนใจที่จะเรียนรู้เรื่องประสาทสัมผัสเรื่องประสาทสัมผัสเพิ่มเติม สามารถติดตามในกลุ่มไว้นะคะ เพราะว่าเนื้อหาที่แบบแพงๆลึกๆลงไปแบบเข้มข้นเนี่ยแต่จะแชร์ไว้ในกลุ่มนะคะ หรือ บางครั้งอาจจะมีแบบเซสชั่น เรียนเล็กๆนะคะ เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถนำความรู้ที่ได้นำไปใช้กับลูกได้จริงๆวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดเนื้อหาดีน่าสนใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ว่ามาย้อนหลังนะคะ มาฟังแล้วย้อนหลังดีมากเลยชอบมากเลย ต่อไปอยากฟังหัวข้ออะไร อยากรู้เรื่องไหน ลองคอมเมนต์ให้แพรได้เลยนะคะ ถ้าเกิดแพร ได้เทคนิคอะไรเนี่ยจะนำมาแชร์ให้คุณพ่อคุณแม่ฟังแบบในเพจ Mum Village เป็นที่แรกเลย โอเค งั้นวันนี้ขอบ๊ายบายไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้า สวัสดีค่ะ หาปุ่มปิดก่อน